วันนี้วันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หก ที่ข้าพเจ้านาย Apichat วายโย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมัสการทิฏฐิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดจัดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิอัตตลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อะโทปิอะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตันสมะหิภูตานิสาเมทะสัพเพ มัตติตังกะโรธะ มานุสิยาปะชายะทิวาจระโตจะอะรันติเย พิลิงตัสมาหิ นิรักขะรักขะทะอัปปะมัตตา ยังกินจิวิตังอิ ทะวา หรัน วาสักคีสุวายังรัตนัง ปณิตังนะโมทะนัง สมังอัตถิอัตถาคเตนะอิทัมปิพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจจะสัจจะทิหก โหตุ ขยังวิราชัง อะมะตังปณิตังยมัทธคา สักยุมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเต นะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนะ ยี สุจิง สมาธิมา นัตตลิกัตตมาหุ สมาธินา เตนะส โมนะ วิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัต ถิโหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะปะสะตัง ปะสัทธา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานะ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา หัตเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปัตติปัตตา อะมะตัง วะคี หะลัมธา มุทา นิพพุติง ภุญชะ ชะวานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยะทินทะลี โล ปะฐะ วิง สิโต สิยา ปะทุนบิ ภิวาเตภิ อะสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิโย อริยสัจจานิ อเวระจะปัปปะสาติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย อริยสัจจานะ วิ ภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิ เต โหนติ ภุปปะ มัตตา นะเต ภวัง อัตถะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สหาวัสสะ ทัสสะนะสัมปทายะ ตะยัสสุธัมมาชะหิ ตา ภะวันติ สักกายะทิ ฏฐิติ วิจิกิจจิตัสสะ สีลัพพตัง วาปิ ยะตัตถิกิญจิ จะตุ ตูหะปาเยหิจะวิปปะมุตโต ชะ จาทิฏฐานา นิ อะภัพโพ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถุ โหตุ กิญจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกัง กาเยนะ วาจายะทะเจตสาวา อะภัพโพโสตัสสะภะริ ชะ ทายะ อะภัพพตา ทิปะ ทะทัสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา ภุสิทัชเช หิม คิมหานะมาเส ปะฐะมัสสะมิง ขิมเห จะถูปะมัง ธัมมะวะรัง เอ อะเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อะธัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วะโร วะ วะรัญ โย วะระโท วะรา หะโร อนุตตโร ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ อิธัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีรัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัจจะจิตตายะติเก ภะ วัสสมิง เต ขีณ พีชา อวิรุชฌะ หิฉันทา นิพพันติธีรา ยะถายัมปะนิทีโป อิธัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยีน ยายีนะทะภูตานิ สมาคตานิ กุมมานิวายานิวะอัตตลิเค อัตตังเทวมนุสสะภูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตตานิ ภุมมานิวายานิ อัตตลิเค อัฏฐาคตัง เทวมนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ กุมมานิวายานิ ยานิวะอัตตลิเค ตถาคตัง เทวมนุสสะปูชิตัง สัง ฆังนะ มัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาภานาภิปริต สัพพะโรโควิ วินิมุตโต สัพ พะสันตาวิปวัชชิโก สัพพเวรตนิกันโต นิพพุโตจะภู วังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง